สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญกระสาบเหรียญที่ระลึกเหรียญ เอ่อสะสมนะคะ วันนี้มาในเรื่องของเหรียญสิบบาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเคยสังเกตบ้างไหมคะ เวลาใช้เงินแล้วก็เอ่อ ถ้า อ่ารู้จักสังเกตนะคะ ก็จะเห็นว่าเหรียญนี้เพื่อนๆ ผิดสังเกตตรงไหนนะคะ พี่จอยก็จะเอามามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนาะ นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญ ราคาชนิดสิบบาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะเป็นเหรียญเนื้อเกินนะ เนื้อเกิน เพื่อนๆสังเกตนะคะ ด้านขวามือของพี่จอยก็จะเป็นของพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อจะเกินด้านล่างของพระบรมฉายาลักษณ์ ของ อ่า รัชกาลที่เก้าของเรานะคะ แล้วก็ เหรียญสิบบาทด้านซ้ายมือสามเหรียญนะคะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะ เขาก็จะมี เนื้อเกินอยู่ที่ใต้ วัดอรุณราชวรารามนะคะ หรือว่าวัดแจ้งของเราเนาะนะคะ สังเกตดูนะคะเพื่อนๆ เหรียญแบบนี้เป็นที่ต้องการของนักสะสม ทั่วๆไปนะคะ ที่เขาสะสมเขาจะหาสะสมแบบ เหรียญแบบนี้นะคะ บางเหรียญของพี่จอยก็เก็บมีบล็อกเคลื่อนด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาดูเนื้อเกินกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พี่จอยมีสามเหรียญนะ สามเหรียญนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ด้าน ล่างของอ่า วัดอรุณราชวรารามนะคะ ก็จะมีเนื้อเกินออกมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆใช้จ่ายก็ลองสังเกตดูนะคะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ อ่า เหรียญ ด้านขวามือสุดที่พี่จอยหยิบออกมานี้นะคะ จะแปลกมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาปั๊มไม่ติดหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะว่า เอ่อ จะไม่เห็นด้านหลังเลยนะคะ เห็นก็ไม่ชัดนะ ไม่ชัด แบบนี้เลยนะคะ เป็นของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ นานมากๆเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นวัดอรุณราชวรารามไม่ชัดนะคะ เอ่อ เป็นเพราะว่าเหรียญ อาจจะเก่าก็เป็นได้นะคะ แต่เหรียญที่พศเดียวกันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ พี่จอยก็สังเกตดูนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหัวนะคะ จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ เขาก็จะมีเนื้อเกินอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ เอามาให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้ความรู้นะคะ ในการที่จะสะสมเหรียญนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่จอยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อนๆที่น่ารัก ขอบคุณมากมายที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ